วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนันต์ตันชวนเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายกับนายสุพานอภัยนอกหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรพร้อมด้วยนางสาวสุภลักษณ์นาสูงชนนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนางสาวปุญญนุชวงจันทรานักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการร่วมประชุมและติดตามงานโครงการตามแผนการตรวจราชการนางรุ่งรัตนาบุญหลงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงเขต สิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่สองมีนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมประชุมติดตามงานโครงการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรแปรรูปและผลิตภัณฑ์โครงการเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถของเศรษฐกิจฐานรากณห้องประชุมเมืองราชชั้นห้าอาคารสองสารกลางจังหวัดเพชรบูรณ์และในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงเขต สิบเจ็ด ลงพื้นที่ติดตามงานโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ซึ่งเป็นการดำเนินงานเน้นการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่โดยวางระบบการผลิตและการบริหารจัดการในแนวทางเดียวกันเพื่อประหยัดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเน้นการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดตามนโยบายการตลาดนำการผลิตเพื่อซื้อปัจจัยการผลิตและเป็นกองทุนหมุนเวียนช่วยพัฒนาเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีการพัฒนาเชิงพื้นที่ตามศักยภาพสู่การพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรตามความต้องการของตลาดด้วยการบูรณาการทุกภาคส่วนณวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านวังร่องหมู่ที่ห้าตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์